าวหรือยังหิวไหมมากี่คนวันนี้ใครไม่มาใช่ไหมคะนี่คือเราพูดตลอดอยู่แล้วเราก็เขียน How are you? How many students absent today? How many students present today? Are you fine? Are you hungry? ก็ถามเขียนเลยค่ะใส่โพยใส่มือมาก็ถามพอพูดจบแค่นั้นเราก็หมดแล้วค่ะที่เราท่องมาพรุ่งนี้เราก็ท่องใหม่ก็ไปเรื่อยๆก็แต่ผอไม่ได้บังคับนะคะว่าคุณต้องพูดเท่านี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าแต่ว่าตัวที่ช่วยเราจริงๆคือตัวสื่อที่เราใช้เมื่อเราพูดไม่ได้เราก็จะใช้สื่อสื่อเนี่ยมันทั้งเขียนทั้งพูดให้เราได้ยินได้ฟังได้เห็นเราจะต้องเตรียมไปสอนเด็กก่อนเพราะฉะนั้นเราจะต้องพูดได้ก่อนเด็กอย่างหนูไปสอนชีววิทยาก็จะมีขึ้นต้นเลย What is biology อ๋อ it มันตาม what เรารู้แล้ว it มันตาม what เราทิ้งมานานเราไม่รู้ it อยู่ตรงไหนใช่ไหมคะ it มันตาม what what is biology ได้ก็ what is this what is that what is ไอ้นั่นไอ้นี่ใส่ไปจำไว้เลย what is ประโยคมาตรฐาน what is ไม่รู้ล่ะ it มันตาม what เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่รู้พอต่อมามี does มี do เกิดขึ้นมาเราก็เปิดในหนังสือโอ้มี do why do we ถ้า do มัน we we เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะเป็นประธานหลายคนนะหนังสือใช้คำว่า why do we ไม่ใช้ why is we เราก็ why do why do why do มันจะเป็น automatic language เวลานานเข้าที่เราเตรียมสอนค่ะมันเป็นอัตโนมัติที่เราไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษเลยแล้วเสร็จแล้วเราก็เปิด YouTube แรกๆเราไม่มีตังค์ซื้อสื่ออะไรเราก็เปิด YouTube เป็นหลักให้เด็กดูเสียงก็จะเจื้อยแจ้วมาอะไรที่ให้เด็กเรียนคือสิ่งที่ครูฟังพอได้ครูฟังพอได้ถ้าเราเอายากมาเปิดให้เด็กครูก็ไม่ได้อยู่แล้วเด็กก็จะไม่ได้อีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกสื่อถูกไหมคะสื่อที่มันใช้ได้ที่เหมาะกับเด็กเพราะเราเลือกแล้วเราถึงใช้เพราะนั้นนี่คือการติดคุกขั้นที่หนึ่งค่ะผอ.เย็นมาก็ต้องคอยสมัยก่อนอินเทอร์เน็ตนะวันหนึ่งโหลดได้เรื่องวิ่งขึ้นไปสอนสองชั่วโมงวิ่งลงมายังโหลดไม่เสร็จเลยค่ะอินเทอร์เน็ตโรงเรียนนี้เราต้องพยายามมากอาจารย์บพิตรนี่ใช้เวลากลางคืนกลางคืนอาจารย์จะมาที่โรงเรียนตลอดโหลดที่โรงเรียนเพราะว่าอินเทอร์เน็ตก็มีไม่กี่บ้านสมัยก่อนนะคะก็ต้องมาโหลดกลางวันนะเด็กเรียนหรือครูคนอื่นใช้สักหน่อยนึงมันก็ช้าแล้วอาจารย์ก็มาโหลดกลางคืนนะคะก็ก็เตรียมกันอย่างนี้แต่นั่นก็อยู่ที่ใจอะค่ะอยู่ที่ใจนะคะก็เพราะความกล้าแล้วก็ด้วยเหตุผลแล้วก็ด้วยความคิดที่ว่าก็เราจะต้องพานักเรียนเราไปให้รอดนะคะอันนี้ก็คือเหตุผลที่ที่เป็นคำถามที่ตอบเป็นคำตอบที่ตอบคำถามเมื่อกี้นี้ค่ะ